Toyota เขย่าอุตสาหกรรมรถ เปิดตัวเครื่องยนต์ไฮบริดเจเนอเรชันใหม่ ท้าชนยักษ์ย้าย EV ขณะที่โลกกำลังวิ่งตามรถยนต์ไฟฟ้า Toyota กลับสร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ ด้วยการเผยโฉมเครื่องยนต์ Dynamic Force Engine ที่ชูจุดแข็งเหนือ EV ทั้งเรื่องระยะทางและเวลาในการชาร์จ พร้อมตั้งเป้าท้าชนค่ายยักษ์ย้ายอย่างเทสลาและบิด ในจังหวะที่หลายฝ่ายคิดว่า Toyota กำลังเงียบไปกับกระแสรถยนต์ไฟฟ้า CEO ของค่ายกลับสร้างความฮือฮาด้วยการประกาศเปิดตัวเครื่องยนต์ไฮบริดรุ่นใหม่ล่าสุด ที่ถูกยกให้เป็นก้าวกระโดดครั้งประวัติศาสตร์ของวงการยานยนต์ เครื่องยนต์ใหม่นี้มีชื่อว่า Dynamic Force Engine ไม่ใช่แค่การอัปเกรด แต่คือการพัฒนาเชิงวิศวกรรมที่ออกแบบมาเพื่อความมีประสิทธิภาพสูงสุด ทั้งกำลังแรงบิดความประหยัด และความทนทานในระยะยาวเป้าหมายคือการชุบชีวิตเทคโนโลยีไฮบริดให้กลับมาครองตลาดอีกครั้ง และอาจถึงขั้นทำให้เครื่องยนต์สันดาปทั่วไป กลายเป็นอดีต นวัตกรรมนี้ถูกมองว่าจะสามารถอุดช่องว่างใหญ่ของ EV ซึ่งติดข้อจำกัดด้านเวลาชาร์จนาน และระยะทางวิ่งที่สั้นกว่าหากประสบความสำเร็จ Toyota อาจกลายเป็นผู้กำหนดเกมใหม่ ที่ทำให้ยักษ์ใหญ่อย่างเทสลาและบิดต้องเร่งปรับกลยุทธ์รับมือ Toyota เผยข้อมูลเครื่องยนต์ 2.0 Dynamic Force 2.0 THS 2 Hybrid สำหรับ All New Corolla รุ่นใหม่ Toyota เปิดตัวขุมพลังและระบบขับเคลื่อนใหม่ ทั้งเกียร์อัตโนมัติ CVT เกียร์ธรรมดา 6 จังหวะ เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร ระบบไฮบริด และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อสำหรับ TNGA Platform ซึ่งแต่ละแบบมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ Toyota ระบุว่าเกียร์อัตโนมัติ Direct Shift CVT ของตนมีการนำ Launch Key มาใช้เป็นครั้งแรกของโลกสำหรับรถยนต์นั่งที่ใช้เกียร์ CVT ซึ่งในระบบนี้เมื่อกดคันเร่งออกตัวรถจะเลือกจะใช้ Key Drive ซึ่งก็คือการส่งกำลังไปขับเคลื่อนเฟืองที่ส่งกำลังไปยังล้อ วิธีนี้สามารถลดอาการกระชากขณะออกตัว ทั้งยังให้การตอบสนองเวลาออกตัวดีเหมือนเกียร์อัตโนมัติ Torque Converter แบบที่คนส่วนใหญ่คุ้นเคย จากนั้นเมื่อเริ่มทำความเร็วเฟืองส่งกำลังขับเคลื่อนตรงที่ล็อกตัวอยู่ก็จะเคลื่อนหลบออกปล่อยให้ระบบส่งกำลังทำงานในแบบ CVT แท้ๆ ถ้าให้พูดง่ายๆก็คือ ออกตัวแบบออโต้ปกติแต่หลังจากนั้นไปก็ทำงานเป็น CVT การนำ Launch Key มาใช้ยังส่งผลให้เกียร์อัตโนมัติ Direct Shift CVT มีอัตราทดที่สูงถึงช่วง 7.5 ซึ่งถือว่าสูงระดับชั้นนำในรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตร นอกจากนั้น การที่ตัว Launch Key ช่วยแบ่งเบาภาระในการรับพลังขับเคลื่อนลงไปมาก ก็ทำให้วิศวกรสามารถลดขนาดความกว้างของร่องสายพาน และลดมุมของเบลต์ให้แคบลงทั้งหมดนี้ส่งผลให้การเปลี่ยนเกียร์เร็วขึ้น 20%ให้การตอบสนองที่ไวกว่า และช่วยลดอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงด้วยถึงจำนวนรถยนต์ที่ใช้เกียร์ธรรมดาในประเทศไทย จะลดลงอย่างน่าใจหายแต่ในยุโรปเกียง ชนิดนี้ยังคงได้รับความนิยมอยู่ Toyota จึงพัฒนาเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะขึ้นมาใหม่ ให้มีน้ำหนักเบาลง 7 กิโลกรัม และสั้นลง 24 มิลลิเมตร ทำให้เกียร์ลูกนี้เป็นหนึ่งในเกียร์ที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลก นอกจากนั้นเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะลูกใหม่ จาก Toyota ยังประหยัดเชื้อเพลิงจากติดตั้ง IMT Intelligent Manual Transmission ที่ใช้คันเร่งไฟฟ้าช่วยควบคุมรอบเครื่องยนต์ระหว่างการเปลี่ยนเกียร์โดยอัตโนมัติไม่ให้รอบเครื่องร่วงมาก หรือน้อยเกินไปช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและประหยัดขึ้นเครื่องยนต์เบนซินแบบ4สูบขนาด 2.0 ลิตรตัวใหม่ของ Toyota มาพร้อมกับเทคโนโลยี Dynamic Force และ Direct Injection ทั้งยังมีค่าประสิทธิภาพเชิงความร้อน Thermal Efficiency สูงระดับชั้นนำของโลกที่ 40%เนื่องจากมีการสูญเสียพลังงานต่ำทั้งยังมีทางเดินไอเสีย และระบบหล่อเย็นที่มีประสิทธิภาพ นอกจากนั้นยังให้แรงบิดสูงกว่าเครื่องยนต์รุ่นเก่า ในทุกย่านรอบเครื่องยนต์ ทั้งยังมั่นใจได้ว่าจะผ่านกฎหมายมลพิษของแต่ละประเทศที่จะเข้มงวดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ส่วนรายละเอียดทางวิศวกรรมมีดังต่อไปนี้ ขนาด 2.0 ลิตร 1,986 ซีซี กระบอกสูบ X ระยะช่วงชัก 80.5 x 97.6 มิลลิเมตร อัตราส่วนกำลัง R13 1 จ่ายเชื้อเพลิงแบบ DCS กำลังสูงสุด 171 แรงม้า PS ที่ 6,600 รอบ นาทีแรงบิดสูงสุด 205 นิวตันเมตรที่ 4,800 รอบนาที การสร้างเครื่องยนต์ Dynamic Force รุ่นใหม่ อาจมีเทคโนโลยีและเทคนิคหลายอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม แต่สามารถสรุปกุญแจสำคัญทางด้านเทคนิคได้ดังนี้ ใช้อัตราส่วนกำลังอัดที่สูงทำให้ห้องเผาไม่เล็กมาก ใช้เชื้อเพลิงน้อยกว่าในการสร้างพลังแรงระเบิด ถ้านึกไม่ออกให้นึกถึงการจุดประทัดบนมือที่แบกับมือที่กำแน่นๆ อย่างหลังเจ็บมือกว่ามาก เทคนิคนี้ไม่แปลกเพราะ Mazda และ Suzuki ก็ทำ ใช้ระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงแบบ DCS ซึ่งไม่ได้มีแค่หัวฉีดตรงแต่ ระบบ THS 2 แบบใหม่ของ Toyota ถูกพัฒนาขึ้นมาใช้กับเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตร โดยนำเทคโนโลยีการลดขนาดน้ำหนัก การสูญเสียพลังงาน จาก Prius Generation ที่ 4 มาใช้เพื่อลดอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง โดยระบบจะลดการทำงานของเครื่องยนต์ เมื่อเร่งความเร็วและดึงพลังงานแบตเตอรี่มาใช้มากขึ้น เพื่อให้อัตราเร่งดีขึ้น ส่วนค่าประสิทธิภาพเชิงความร้อน Thermal Efficiency อยู่ที่ 41%เครื่องยนต์มีขนาด 2.0 ลิตร 1,986 ซีซี กระบอกสูบ X ระยะช่วงชัก 80.5 x 97.6 มิลลิเมตร อัตราส่วนกำลัง R14 1 จ่ายเชื้อเพลิงแบบ DCS กำลังสูงสุด 145 แรงม้า PS ที่ 6,000 รอบ นาทีแรงบิดสูงสุด 180 นิวตันเมตรที่ 4,400 รอบ นาทีมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นแบบ Synchronous AC กำลังสูงสุด 109 แรงม้า PS แรงบิดสูงสุด 202 นิวตันเมตร แบตเตอรี่มีขนาด 216 0 V ความจุ 6 5 มีจำนวนเซลล์ 180 เซลล์ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Dynamic Torque Vectoring AWD จะถูกนำไปใช้กับรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์เบนซิน โดยมาพร้อมกับระบบกระจายแรงบิดที่ควบคุมแรงบิดล้อหลังฝั่งซ้าย ขวาได้อย่างอิสระตามสภาวะการขับขี่ ทั้งยังมาพร้อมกับ RATCHET Type Dog Clutches ที่เพลาขับล้อคู่หน้า และล้อคู่หลังเป็นครั้งแรกของโลก พร้อมเปลี่ยนเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหลังช่วยลดอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง และการสูญเสียพลังงาน ส่วนระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ E4 4WD System สามารถกระจายแรงบิด ระหว่างล้อคู่หลังได้ตามสภาวะการขับขี่ ทั้งยังมีการส่งพละกำลังจากมอเตอร์ไฟฟ้าผ่านล้อคู่หลังได้สูงกว่ารุ่นปัจจุบัน 30%และทั้งสองระบบยังมาพร้อมกับ AWD Integrate Management M ที่ปรับการตอบสนองของเครื่องยนต์ เกียร์และเบรกให้สอดคล้องกับระบบขับเคลื่อนเพื่อการควบคุมที่ดีกว่าในทุกสภาพถนน Toyota ตั้งเป้าที่จะนำงานวิศวกรรมใหม่เหล่านี้ไปติดตั้งในรถยนต์ที่จะออกจำหน่ายทั่วโลกตั้งแต่ฤดูใบไม้ผลิของประเทศญี่ปุ่น เป็นต้นไป เดือนมีนาคม มิถุนายน พร้อมตั้งเป้าให้ 80%ของรถยนต์ Toyota และ Lexus ที่ใช้ TNGA Platform มีเทคโนโลยีเหล่านี้ภายในปี 2023 ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพื่อการขับขี่ที่ดีกว่าเดิมเท่านั้นแต่ยังเป็นการลดมลพิษ และการใช้เชื้อเพลิงอีกด้วย คาดว่าเครื่องยนต์เหล่านี้อาจจะติดตั้งอยู่ใน All New Toyota Corolla Altis Toyota Camry Minor Change Toyota CHR Minor Change ในอนาคต Lexus UX และรวมไปถึงรถยนต์รุ่นใหม่ๆ ของ Toyota Lexus นับจากนี้เป็นต้นไปบนพื้นฐานของ TNGA Platform Toyota New Global Architecture ตามแต่ละตลาด